ฮัลโหลดีทุกคนพบกับเราอีกแล้วนะจูน ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเล่น map เอิ่ม map ฆ่าตัวตายกันนะ play ไปเลยจ้า อืม โอเคทุกคนเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแบบเดือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็คือเป็น map เกี่ยวกับการฆ่าตัวตายอะไรพวกนี้นะ เราจะมาลองเล่นกันเลยว่ามันจะสนุกหรือเปล่า เล่นกันเลยชุบ อุ้ย โอ้ยวิ่งเลยโห อุ้ยแบตฉัน ลงน้ำเหรอ อุ้ยลงน้ำไหม ลงน้ำครับผมดูสิ <laughs> ท่าฉีกขาเลยอะดูดิ โห ขนาดตายท่าสวยมาก ท่ายังสวยอะ โอเค ต่อไปเลยจ้า <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะ สนุกดีทุกคน มาเดี๋ยวเราจะไปลอง ที่สูงสูงกว่านี้ไหมอะ ตรงก็ มีอะไรซื้อหรือเปล่า อันนี้เป็นมุมมองแบบไหนอะอ๋อ มุมมองแบบหนึ่งใช่ไหม มุมมองที่หนึ่งใช้มุมมองที่สองดีกว่า ไปกันเลย เสียงอาจจะเบาๆนิดนึงเพราะว่า มันเบลอค่ะ <laughs> เขียวกิ่งไม้ไหม ลงหินไหมอะไม่ลงอ่ะ อุ้ย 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 เหมือนน่าจะไม่ค่อยเจ็บอะทุกคน ทำไมท่าตาเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  <laughs> ทุกคนทำไมท่าเป็นอย่างเงี้ย ดูสิ โอเคนี่ ถือว่าดีเลยทีเดียว ทำไม ฉันจะต้องลงที่มันตกที่ตรงที่มันมีหิน ใช่ ฉันจะต้อง นี่หินตรงนี้น่าจะช่วยได้นะ น่าจะสูง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลย ว้าว ว้าว อู้วิ่งเลย วิ่งเลย วิ่งเลย ฉีกขาเลยทุกคน เจ็บอะทุกคนเจ็บแทนเลยอะ ไหนดูดิ เจ็บไหมหูเจ็บเท้าเหรอ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยังเจ็บไม่พอ อือหือยังไม่ยังไม่สะใจราศีวัยรุ่นเลยอะ ต้องให้มันถูกใจราศีวัยรุ่นหน่อย แต่ เราเราก็พูดไปเฉยๆนะยังไม่วัยรุ่นหรอก เรายังเด็กอยู่ แต่เป็นคำพูดติดปาก เย้ เอ้า เย้ อู้เอ้า อู้วิ่ง อย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุดเพียงเท่านี้ ไปต่อ อู้อุ้ยอี ก้อนหินไหมก้อนหินไหม ก้อนหินก้อนหินก้อนหิน เออแค่นี้ <laughs> โอเคไปกันต่อ ไปกันเลย ลงตรงนั้นดีไหมอะ ลงตรงนี้ดีกว่า Sweep why you beautiful Ali and Jesse มันใช่เวลาร้องเพลงไหม เออเจ็บ อุ้ยเขียวจริงไหมไปนิดเดียว อุ้ย มาตกเขานี่มันช่างอันนั้นมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมท่าเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยโหล <laughs> ท่าเป็นอย่างนี้เฉยเลย โหแต่ท่าอันนั้นมาก ใช้ได้ ก็ไม่ค่อยเจ็บอะมันต้องโดนก้อนหินสักหน่อยมันถึงจะเจ็บ ถ้างั้น ขอขอที่ที่มันมีก้อนหินเยอะๆหน่อยได้ปะ อืม มีด่านอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ไว้ก่อนละกัน เรามันจะต้องขึ้นมาบนนี้แน่ๆเลยทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันมีหินเยอะมากอยากจะขึ้นมาตรงนี้ดูนะ มันจะมันจะเป็นยังไง ชึบ ตอนแรกก็ไม่ลงเลย ชึบ แต่มันยังไม่พอใจอ่ะ ต้องลองอีกมี ก้อนหินก้อนหิน ไม่โดนก้อนหินตรงนี้เลยก้อนหินตรงนี้เลย อีวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้โห วิ่งเลย เลือดสาดเลย จำคลิปนั้นได้ไหมฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลมนะจำได้ไหมโอ้โหดูดูดูให้ตายเถอะ ไว้ก่อน มีด่านหรือเปล่าเวอร์ อ๋อมีให้ซื้อด้วยนะ แต่ไว้ก่อน นี่คือ อัปเกรดเหรอ ซีสตานสองมาแล้วจ้า ไปกันเลย ดูซิว่าด่านสองจะสูงขึ้นหรือเปล่าอุ้ยสูงขึ้นนะทุกคน ด่านสองมีความสูงขึ้น อืม จะเรียกว่าเลเวลเลเวลสองก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด เพิ่งสิไอ้ตายเถอะ ไอ้ตายทุกคนมันมาหยุดอะไรตรงนี้ เฮ้ย ทำไมฉันถึงมาหยุดอะไรตรงนี้ไม่ค่อยเจ็บเลยอะ โอ้อะไรเนี่ยขี้แพงอีกแล้วนะ โอเคเราจะมาลงตรงนี้ เหมือนเดิมเลย ชึบ ช่วยอย่าเพิ่งเออ งอนอันนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเพิ่งลง ขานี้เลย อะไรอะเนี่ย โอ้โหเหมือนนอนชิวๆเลยตรงนี้ มันไม่ใช่เวลานอนนะเข้าใจไหม ให้ตายเถอะ อะไรนี่ อึ๊บชู ถึงก้อนหินไหมก้อนหินก้อนหินขอบคุณกินไหมไหม ไม่ฮะแต่ว่าต้องโดนก้อนหินแน่ๆจี้โดนก้อนหินแน่ๆขอขอโดนก้อนหินนะขอขอ เออตูดก้อนหินก็ยังดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมท่าตายท่าเตะทำไมมันบิดเอวอย่างเงี้ยเลยอ่ะน่ากลัว โหเจ็บต้นท่อนขามาก เออเจ็บจนต้นขาจังเลย ไม่น่าลงตรงนี้เลยอ่ะ จบหนึ่ง <laughs> จบกัน จบกัน <laughs> มันจบกันเลยอยู่ ไม่เจ็บเลยเจ็บแค่มือ <laughs> เจ็บแค่แขนนิดนึง อันนี้สอนให้รู้ว่าคุณต้องมาโดดตรงนี้ ใช่ อุ๊ยอุ๊ยเจ็บ เจ็บ โหแมปเป็นแมปฆ่าตัวตายที่เออ อัปลักษณ์ที่สุดในโลก อุ้ย อุ้ย และสัตว์ฉันเอานิ้วตีน I believe I can fly ฉันตกน้ำ ฉันตกน้ำ ตกน้ำ ท่าอย่างเท่ ท่าอย่างเท่ เท่มาก โคตรเท่เลย เท่จัดๆอ่ะ โอเคไปกันต่อเลยจ้า yes รู้สึกว่าแมปนี้สนุกมากเลยลองมาเล่นกันดูได้นะ ถ้าใครยังไม่มีเนี่ย ไอ้ดิดิ อุ้ยขอก้อนหิน ก้อนหิน ก้อนหิน อู้วิ่งเลย วิ่งเลย วิ่งเลย เจ็บมาก ถ้ามันวิ่งก็คือเราได้ตังค์โคตรเยอะเลยนะ เราบอกไว้ก่อน ชุบ อืม มาจบอยู่ที่ตรง <laughs> ตลกท่ามากเลยทุกคน มันตลกท่า ท่าแต่ละท่าไม่ได้เรื่องเลยนะทุกคน ฟูเจ็บขาเลยเหรอ มันเกินไปไหมคะ เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ซื้อด่านสามก่อน อยากรู้ว่าด่านสามมันจะสูงมากแค่ไหน แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหัวมัน ทำไมหัวมันไม่แบบนี้ ชิบวี อุ้ย อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บนิดนึง ก้อนหินมันไม่เจ็บนิดนึงนะจ๊ะ มันเจ็บจนวิ่งเลย ตาลายเลย เอื้อ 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 ขาชี้ฟ้าเลยอู้เจ็บตรงกะโหลกด้วยนะ เฮ้อะไรกันเนี่ย ให้ตายเถอะ คนมันเกินไปแล้วนะ แป๊บหนึ่งชุบวี จุ๊บ อุ้ยเฮ้ยเจ็บมากเจ็บมากทุกคนเจ็บสุดๆเลย แหลกแหลก อี เออ เออ เออเออเออ อืม ท่าอย่างเท่ ก็โทษทีครับเป็นบริงกิงกองสะลังงองแกงมันนมันนวะปลงปังไปงงแงงงแงงในชีวิตเธอ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ มาดูกันเลยจ้า ยังซื้อไม่ได้นะทั้งหมดหนึ่งแสนกว่าบาทเลยเหรอ โอเคทุกคน ตอนนี้เรามีอยู่เก้าหมื่นนะ เก็บให้ถึงแสนเลยจ้า หนึ่งแสนบาทเนาะ โอเค อากามาริกามันจะเกเปเกเป เฮเบลีอุ้ย เฉียวกิ่งไม้อีเฉียวไปนิดเดียว เฮ้อ ขอให้มันเจ็บมากๆเลยได้ไหมอะกระแทกหินก็ยังดี เออวิ่งเลยโหเจ็บเจ็บหูตีลังกาเอออุ้ยขอบอุ้ยตัวบิดตัวเบี้ยวดูดูดูมันทะลุเฮ้ย โอ้ยแล้วทะลุ ตลกท่าท่ามันหามากเลยอ่ะ เฮ้ยก็ถือว่าได้อยู่นะจ๊ะไปซื้อด่านกันเลยจ้ะ ไปทุกคน มาซื้อด่าน สามกันเลยดูซิจะสนุกไหม มีตังอยู่ <laughs> มีตังอยู่หนึ่งพันหนึ่งขอบคุณเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันทำไมมันเป็นอย่างนี้ อัพโหลดไม่เสร็จอ่ะนี่ มีมีความสูงโอ้โหวันนี้ศูนย์เข้าไปอีก อีให้คะแนนสิบ สิบทับสิบเลยได้ไหม ให้คะแนนทั้งหมดล้านทับสิบเลยนะโหวิ่งเลย มันจะเจ็บเกินไปแล้วนะ มันจะเจ็บเกินไปแล้วนะ หัวหายเลยเหรอ มันเกินไปไหมหัวขาดเลย เอ้ย เจ็บมากเลยฮะ เออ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 เจ็บ ขาชี้ฟ้าเลย โหทุกคนเลือดสาดกระจายเลย เลือดสาดกระจาย ไหนดูสิ โอ้โหได้ตังมาทั้งหมดหนึ่งหมื่น อืม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคน ทำไมเราหุ่นดีมีราศีจังเลยฮะ เราชอบกระโดดตรงนี้มันมันมันดูดีที่สุดแล้วอะ วิ่ง วิ่งไหมโหโคตรวิ่ง โอ้ย มองอะไรไม่เห็นเลยนะ บอกไว้ก่อน เลือดสาดกระจายเลย อุ้ย กระแทกหินไหม น่าจะไม่กระแทกนะ อืม ไม่กระแทกครับผม ไม่กระแทกแล้วจะไปเดินไหนอ่ะ โห มา มาจุด มาจุบ <laughs> ตีลังกา ชอบชอบเลยการตีลังกาของมันเนี่ย เอ๊ะทำไมเราบิดตัวงั้นอะ เลือดไม่ไหลฮะ โห น่าเสียดายจังเลย เลือดไม่ไหลอ่ะ ไหนดูสิ เจ็บมะ โอ้โห เจ็บมากๆเลยทุกคน เจ็บสุดๆอ่ะ เจ็บจนแบบ รู้สึกแบบเจ็บแทนเลย โอเค โอเค ในชีวิตจริงอย่ามาทำแบบนี้นะทุกคน ถ้าในชีวิตจริงคุณทำอย่างนี้คุณบอกเลย คุณจะไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะ แต่คุณจะตาย <laughs> คุณไม่เข้าโรงพยาบาลแต่คุณจะตายนี่แหละ เย้ อุ้ยวิ่งอีกแล้วฮะ ได้ตังค์เยอะแน่ๆ วันนี้รวยแน่ๆ เมื่อคนมาสิ้นสุดอยู่ตรงเนี้ย อืม อุ้ย ตรงศีรษะนี่เจ็บมากเลยนะ มีคนสิ้นสุดตรงนี้ด้วย <laughs> ถ้าใครเล่นในคอมน่าจะเล่นง่ายมากๆเลย แต่อันนี้เราเล่นในมือถือไง อุ้ย <laughs> เดี๋ยวๆมันติดอยู่บนต้นไม้ อี I believe I can fly เจ๊ เอ็ง <laughs> น่ากลัว ดูดิ นี่คืออันไหนเนี่ย ไหนมาดูสิ หูเจ็บตรงสะโพก เจ็บมากๆเลยอ่ะ อ๋อ เจ็บสุดๆอ่ะ เดี๋ยวมานะ โอเคทุกคนเรากลับมาอีกแล้วนะ เออ เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย <laughs> เออเจอกันใหม่วันหน้านะจ๊ะ อันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย แล้ววันนี้วันศุกร์เราก็จะได้ทำคลิปสนุกสนุกให้ทุกคนดูแล้ว เย้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ